ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนด้วยนะครับ คลิปนี้ก็กลับมาอยู่กับลุงมิ้นอีกแล้วนะครับ คลิปนี้นะครับลุงมีเกมที่น่าสนใจเกมหนึ่งมานำเสนอนะครับ มีชื่อว่า จอมยุทธหยกเทพนะครับ เป็นเกมแนวสไตล์จอมยุทธจีนๆนะครับ ตัวเกมเนี่ยจะเป็นแนว MMO RPG Open World นะครับ มาจากทางค่ายของทางฝั่งเกาหลีนะครับ จะเปิดในไทยในเร็วๆนี้นะครับ ตอนนี้นะครับตัวเกมได้เปิดให้ลงทะเบียนล่วงหน้าใน Play Store ของไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบเกมแนวนี้นะครับ ก็อย่าลืมอย่าพลาดนะครับ ที่จะไปลงทะเบียนล่วงหน้ารอตัวเกมเปิดจริงๆนะครับ แล้วก็มาพูดถึงระบบภายในตัวเกมสักนิดนึงนะครับ ภายในตัวเกมเนี่ยระบบ quest กับระบบการโจมตีนะครับ จะเป็นระบบ auto ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น auto quest หรือว่า auto attack นะครับทำให้เราเล่นเกมนี้ได้ง่ายนะครับ ไม่ต้องมานั่งกดเองให้เมื่อยมือนะครับและที่สำคัญนะครับ ตัวเกมนี้ทำกราฟิกออกมาได้สวยงามมากเลยทีเดียวนะครับ ชอบเลยแหละ ลุงได้มีโอกาสมาลองเล่นนะครับ ก่อนที่เซิร์ฟจะเปิดในไทยจริงๆนะครับ ลุงได้มีสิทธิพิเศษได้เข้ามาทดลองเล่นเกมนี้ก่อนนะครับ ก็เลยมารีวิวให้ท่านผู้ชมดูกันว่าตัวเกมนี้น่าเล่นน่าสนใจยังไงนะครับ ภาพในเกมหรือว่ากราฟิกในเกมเนี่ยจะสวยขนาดไหนนะครับ ก่อนอื่นเลยลุงขอแนะนำในฝั่งของทางด้านการสร้างตัวละครก่อนนะครับ ทางด้านซ้ายมือตรงเครื่องหมายบวกนะครับ เราสามารถสร้างได้ 4 ตัวละครด้วยกันนะครับ และตอนนี้นะครับ อาชีพที่เราสร้างได้นะครับ หรือว่าสายการเล่นเนี่ยเราสร้างได้ 4 สายอาชีพนะครับ อาชีพแรกเลยนะครับ ก็จะเป็นนักดาบนั่นเองนะครับ การโจมตีก็จะเป็นการโจมตีระยะใกล้นะครับ จะใช้ดาบมือเดียวเป็นอาวุธนะครับ การแต่งตัวของอาชีพนี้ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับ ในหน้าของการสร้างตัวละครเนี่ยเราไม่สามารถปรับเปลี่ยนการแต่งตัวหรือว่าทรงผมรูปร่างหน้าตาอะไรได้นะครับ เปลี่ยนได้แต่ชื่อตรงทางด้านขวานะครับ ตรงที่เป็นรูปลูกเต๋าตรงนี้นะครับ ในส่วนของภาษาไทยอาจจะยังแปลออกมาได้ไม่ 100% นะครับ เพราะว่ายังมีตัวอักษรพิลึกพิลั่นนะครับ ติดมาด้วยกับชื่อนะครับ ถ้าเกิดว่าเราสุ่มเนาะ อาชีพที่2นะครับ ก็จะเป็นอาชีพจอมเวทหรือว่านักเวทนั่นเองนะครับ จะมีการโจมตีระยะไกลแบบต่อเนื่องนะครับ โจมตีหมู่นั่นเองเนาะ ก็จะเป็นอาชีพจอมพูดนะครับ หรือว่าจอมเวทอย่างที่ลุงบอกไปนะครับ การออกแบบตัวละครนะครับ หรือว่าชุดของตัวละครเนี่ยทำออกมาได้ดีเลยนะครับ สวยงามมากเลยท่านผู้ชม อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ สีทองขาวอร่ามเลยนะครับ แล้วก็พริ้วไหวนะครับในด้านของชุดเนาะ เราก็ไปดูอาชีพที่3ต่อกันเนาะ อาชีพที่3นะครับก็จะเป็นนักระบำนะครับ อาชีพนี้จะไปเกี่ยวเนื่องกับการ support นะครับ เพราะว่าดูจาก character แล้วก็การพูดของตัวละครตอนที่เราจะเลือกตัวละครนะครับ เขาก็จะไปทางเน้นทางด้านการ heal การ support นะครับ การแต่งตัวของตัวละครตัวนี้ลุงบอกเลยว่าลุงชอบที่สุดแล้วนะครับ มาในธีมของสีชมพูขาวนะครับทำออกมาได้น่ารักสดใสมากเลยนะครับ นี่เนาะน่ารักจริงๆเลยนะครับ แล้วก็มาถึงอาชีพที่4นะครับ อาชีพสุดท้ายนะตอนนี้นะครับ ก็คืออาชีพจอมยุทธหรือว่า assassin นั่นเองนะครับ จะใช้ดาบคู่หรือว่ามีดคู่เป็นหลักนะครับ จะต่อสู้ระยะใกล้นะครับ แต่ในการ ทำชุดของตัวละครตัวนี้นะครับลุงบอกเลยว่าลุงไม่ปลื้มเท่าไหร่เนาะทำสีออกมาได้ไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่นะครับออกทึบๆนิดนึงนะครับแต่ไม่ต้องห่วงนะครับท่านผู้ชมภายในตัวเกมเนี่ยจะมีช่องทางการหาชุดแฟชั่นต่างๆมาสวมใส่ให้กับตัวละครของเรานะครับได้มีความสวยงามมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวลุงพาเข้าไปดูภายในตัวเกมกันเนาะไปดู gameplay กันว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับอาชีพที่ลุงเลือกเล่นนะครับที่เข้ามาทดสอบกับเซิร์ฟนี้เนาะก็จะเป็นอาชีพนักดาบก่อนเลยนะครับตอนนี้ลุงเล่นมาถึงเลเวล104แล้วนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปรับชมภายในเกมได้เลยนะครับโอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ภายในตัวเกมกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับภายในตัวเกมก็จะมีรูปร่างหน้าตาแบบนี้เลยนะครับเหมือนเกมอื่นๆทั่วๆไปนะครับทางด้านซ้ายก็จะเป็น quest นะครับก็จะแบ่งไว้เป็น quest หลักแล้วก็ quest รองนะครับนี่ เขาจะบอกไว้เลยว่า quest ไหนเราบรรลุแล้วเราทำเสร็จแล้วนะครับแล้ว quest ไหนที่เรากำลังทำอยู่นะครับเราก็สามารถกดไปได้เลยนะครับ และตอนนี้นะครับ quest หลักของลุงก็ทำไว้ตันแล้วนะครับตันตอนเลเวลนะครับเพราะว่าเลเวลลุงยังไปไม่ถึง quest ต่อไปนะครับต้องไปเก็บเลเวลรองให้เลเวลถึงก่อนเนาะแล้วก็เรามาดูในส่วนของอื่นๆนะครับเกมนี้นะครับจะมีระบบของ VIP เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับอันนี้ก็จะเป็นระบบที่เสียเงินนั่นเองนะครับ เนาะเป็นการเติมเงินต่างๆนั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่อยากเติมก็ได้นะครับเล่นแบบสายฟรีก็ได้นะครับแล้วก็มาดูที่ข้อมูลตัวละครทางด้านซ้ายนะครับก็จะเป็นข้อมูลของตัวละครนะครับของเราว่าสวมใส่อุปกรณ์อะไรอยู่นะครับแล้วก็การตั้งค่าก็จะอยู่ที่นี่ด้วยนะครับ รวมไปถึงคุณสมบัติต่างๆอะไรแบบนี้นะครับค่า HP ค่าโจมตีป้องกันอะไรแบบนี้นะครับนี่เขาก็จะมีบอกอยู่ในนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ เข้าไปดูที่การตั้งค่านิดนึงนะครับก็จะมีตั้งค่าของเอฟเฟกต์ดนตรีต่างๆนะครับลุงก็ปิดไว้ประมาณนี้เนาะนะครับแล้วก็จะมีเอฟเฟกต์ของภาพนะครับจะมีโหมดแบ่งโหมดร้อนโหมดมืออุ่นนะครับโหมดง่ายอะไรแบบนี้ แล้วก็รวมไปถึงจำนวนผู้เล่นภายในฉากเดียวกันด้วยนะครับลุงก็ปิดไว้เนาะในส่วนนี้นะครับเปลี่ยนตัวละครก็อยู่ทางด้านล่างนะครับ การตั้งค่าการต่อสู้ก็จะมีให้ท่านผู้ชมเลือกตามนี้เลยนะครับกลืนอัตโนมัติขายอัตโนมัติถ้าเราไม่ชอบอัตโนมัติเราติ๊กออกก็ได้นะครับแล้วที่สำคัญเกมนี้นะครับเมื่อเราออฟไลน์ไปแล้วเราสามารถบอทออฟไลน์ไว้ได้ด้วยนะครับนี่ดูทางด้านล่างสุดเนาะก็จะเป็นเวลาบอทออฟไลน์คงเหลือตอนนี้นะครับเพราะว่าลุงได้ตั๋วบอทออฟไลน์ฟรีแบบ5ชั่วโมงมานะครับแล้วลุงก็กดใช้ไปแล้วเมื่อสักครู่นี้ลุงได้ออฟไลน์ไปนะครับแล้วในส่วนฟังก์ชันต่างๆนะครับเขาก็จะมีบอกอยู่ด้านบนกับด้านทางขวาล่างอยู่แล้วนะครับเราสามารถเปลี่ยนได้เนาะอันนี้ก็จะมีระบบแต่งงานด้วยนะครับกดเข้าไปดูสักนิดนึงนะครับถ้าเกิดว่าใครมีแฟนภายในเกมนะครับก็สามารถมาสู่ระบบแต่งงานได้นะครับนี่ก็จะได้ยุทธภัณฑ์ต่างๆด้วยเนาะชุดสวยทีเดียวเลยนะครับชุดแต่งงานเนาะ แล้วก็สนามรบรวมนะครับ อันนี้น่าจะเป็นกิจกรรมนะครับ ประจำสัปดาห์นะครับ ก็จะเปิดวันนี้เปิดวันเสาร์กดเข้าร่วมอะไรแบบนี้นะครับ ของรางวัลที่เราจะได้ก็จะมีประมาณนี้เลยอย่างที่เขาบอกไว้นะครับ แล้วก็บอสนะครับ จะเป็นบอสโลกนั่นเองนะครับท่านผู้ชมเนาะเลเวลของบอสเนี่ยจะเริ่มตั้งแต่เลเวล90นะครับไปจนถึง710เลยท่านผู้ชม เลเวลบอสสูงสุดเนี่ยณตอนนี้นะครับที่ลุงเข้ามาทดสอบเนี่ยอยู่ที่เลเวล710นะครับแต่ลุงไปทดสอบไม่ได้นะ เพราะว่าเลเวลมันห่างจากตัวละครของลุงมากเกินไปนะครับบอสอันเนี้ยโหดมากๆเลย ต้องไปช่วยกันลุมตีนั่นเองนะครับถึงจะกำจัดลงได้เนาะ บอสแต่ละตัวก็จะ drop ของนะครับไม่เหมือนกันเนาะเรากดเข้ามาดูที่บอสเลเวล710 กันก่อนเลย ก็จะ drop ของที่มีระดับสูงมากๆเลยนะครับ อันเนี้ย อุปกรณ์ต่างๆนะครับเขาก็จะมีระดับขั้นระดับสีบอกไว้ด้วยนะครับณตอนนี้ที่ลุงใส่อยู่ก็จะเป็น 3 ขั้นนะครับ สีม่วงเนาะแต่อันเนี้ย ที่บอสตัวนี้เขา drop นะครับจะเป็น 14 ขั้นสีแดงเลยนะครับโอ้โหเลเวลสวมใส่อยู่ที่ 500ท่านผู้ชม ห่างกับลุงลิบลับเลยตอนนี้ <laughs> ลุงไปไม่ได้นะครับบอสอื่นๆก็ไล่เรียงลงมาเรื่อยๆนะครับไปดูฟังก์ชันอื่นต่อดีกว่าเนาะในส่วนของร้านค้านะครับก็จะใช้เป็นค่าเงินเป็นตำลึงนะครับเป็นเงินตำลึงนั่นเองนะครับในตัวเกมก็จะมีตำลึงแบบล็อกแจกให้ด้วยนะตอนนี้ลุงได้มา200เนาะ ในส่วนของตำลึงเติมเพราะลุงไม่ได้เติมอยู่แล้วนะครับก็เลยไม่มี นี่ในร้านค้าก็จะมีอุปกรณ์ให้เราเลือกซื้อมากมายเลยนะครับ นี่รวมไปถึงบัตรการ์ด auto นะครับหรือว่าการ์ด bot นั่นเองนะครับการ์ด auto bot เนาะแบบออฟไลน์นะครับแบบ 5 ชั่วโมงก็จะมีขายอยู่ในนี้ด้วยราคา 25 ตำลึงนั่นเองนะครับรวมไปถึงโทรโข่งเอาไว้ประกาศกันด้วยเนาะยา XP 1.5 เท่าก็มีขายนะครับแล้วก็ยาที่เอาไว้ฟื้นจุดเกิดนะจุดที่เดิมนะครับยาหวนชีพนะครับในส่วนของร้านค้านะครับนอกจากเขาจะแบ่งหมวดหมู่อุปกรณ์ไว้ให้เราซื้อแล้วนะครับทางด้านขวาเขาก็จะแบ่งหมวดไว้อีกนะครับว่าส่วนไหนเป็นตำลึงที่ได้จากการเติมนะครับนำมาซื้อได้นะครับส่วนไหนได้จากตำลึงนะครับที่ได้จากฟรีภายในเกมนะครับนำมาซื้อได้เนาะเขาก็จะแบ่งหมวดไว้นะครับเหรียญก็ซื้อได้เหมือนกันมีในส่วนของการแลกด้วยนะครับใช้แต้มใช้เหรียญมาแลกนะครับแล้วก็จะมีกิจกรรมนะครับไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมแจกของรางวัลรายวันนะครับเช็คชื่อรายวันล็อกอิน7วันนะครับแพ็คออนไลน์นะครับรวมไปถึงรางวัล up level นะครับเขาก็จะมีแจกให้เราด้วยเหมือนกันนะครับบอกเลยว่าแจกของฟรีเพียบเลยท่านผู้ชม นี่นะครับเข้ามาดูได้ตามนี้เลยนะครับเป็นจุดแดงๆเล็กๆไว้นะครับเข้ามาดูเข้ามารับของกันได้เนาะและในส่วนของ skin Active นะครับก็จะเป็น dungeon ที่เราลงได้ในแต่ละวันนะครับเขาจะกำหนดรอบไว้เนาะว่าเราสามารถลงได้กี่รอบกี่รอบนะครับแล้วแต่ละดันเนี่ยจะได้อะไรเขาก็จะเขียนบอกไว้แล้วนะครับอย่างเช่นอันแรกนะครับแท่นผนึกมารจะได้ EXP เป็นหลักนะครับอันที่2ก็จะเป็น EXP เป็นหลักเนาะส่วนอันนี้นะครับราชาผี4ทิศนะครับจะได้ในส่วนของอุปกรณ์นั่นเองนะครับ แล้วก็มาดูที่ด้านล่างนะครับ ตรงคลาสเนาะอาชีพของเราก็จะมีคลาสแบ่งไว้นะครับ แต่ละคลาสเนี่ยเราสามารถมาดูตัวอย่างคลาสได้นะครับ นี่เขาจะแบ่งไว้ที่พลังต่อสู้เท่าไหร่จะเป็นคลาสอะไรนะครับ นี่เราสามารถมาดูได้เนาะท่านผู้ชมเลื่อนดูได้เลยนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าใครอยากเก่งนะครับ หรือว่าอัพตัวละครยังไงให้เก่งนะครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่รู้เรามากดดูได้ที่ตรงนี้นะครับไปเร็วไปหน่อยเนาะคำว่าเพิ่มทางด้านล่างนี้นะครับ นี่อยากเก่งขึ้นเขาก็จะบอกนะครับว่าเราสามารถทำอะไรได้บ้างทำให้ตัวละครเราเก่งขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการอัพเลเวลปีกนะครับอัพเลเวลม้าศึกนะครับ สามารถเพิ่มพลังต่อสู้ได้อะไรประมาณนี้เนาะรวมไปถึงการอัปเกรดการตีบวกสวมใส่อุปกรณ์ระดับสูงนะครับ ก็จะเพิ่มได้เหมือนกัน แล้วถ้าเกิดว่าเราต้องการอุปกรณ์นะครับ เราก็สามารถมากดดูได้ที่ตรงนี้เลยเหมือนกันนะครับ อันไหนที่เราผ่านแล้วเราสามารถกดไปทันทีได้เนาะแล้วก็จะพาท่านผู้ชมมาดูในส่วนของ skin สักนิดนึงนะครับ หรือว่าชุดนั่นเองเนาะหรือว่าชุดแฟชั่นนั่นแหละนะครับ จะมีชุดให้เราเลือกสวมใส่ได้มากมายเลยนะครับ อันนี้เขาก็จะมีบอกเนาะว่าสามารถปลดล็อกได้ยังไงได้จากไหนนะครับ นี่ชุด The Flash ก็มา ชุดแฟชั่นไทยก็มีนะครับท่านผู้ชมรวมไปถึงอาวุธนะครับ ก็มีเหมือนกันเนาะนี่อาวุธหลากหลายเลยนะครับ สวยๆทั้งนั้นเลยท่านผู้ชม ทรงผมก็มีนะครับ สามารถเลือกเปลี่ยนได้นี่แฟชั่นไทยก็มีนะครับ นี่ชฎาแบบไทยเลยใช่ไหมนี่ใส่คู่กับชุดไทยเท่ไปเลยนะครับ รวมไปถึงปีกนะครับ ปีกเนี่ยมีรูปร่างนะครับ ที่สวยงามหลายอันเลยท่านผู้ชม ใครชอบปีกแบบไหนก็หามาใส่กันได้นะครับ สวยงามมากจริงๆ ม้าศึกนะครับ ในส่วนของม้าศึกเนี่ยก็จะเป็นพาหนะที่เราขี่นั่นเองนะครับ นี่เราสามารถขี่มังกรได้ด้วยนะท่านผู้ชมเป็นไงล่ะขี่มังกรเท่ไปเลยนะครับท่านผู้ชมสวยมากเลยนะครับ และในส่วนของสัตว์ขี่นะครับ หรือว่าแฟชั่นต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าอาวุธนะครับ เขาจะเพิ่มพลังรบให้เราด้วยนะครับ แต่ละอันนะครับ แต่ละอย่างเนี่ยจะเพิ่มพลังรบให้เราไม่เท่ากันนะครับท่านผู้ชม ในส่วนของแผนที่นะครับจะอยู่ทางด้านบนขวาสุดเลยนะครับ อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นกรอบสี่เหลี่ยมเทาๆอยู่ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปทีนึงนะครับ เขาจะมีบอก map แต่ละ map ตามระดับเลเวลไว้เลยนะครับ เราเลเวลอะไรนะครับ เราก็ไปที่ map นั้นนะครับ ดูอย่างลุงตอนนี้นะครับ ลุงขอไปที่เลเวลไม่เกิน 100 นะครับ กดไปทันที เขาก็จะบินอัตโนมัติ หรือว่า ขี่สัตว์ขี่ที่เรามีนะตอนนี้ไปให้อัตโนมัติเลยนะครับทำให้เราไปเก็บเลเวลกับ monster ภายใน map ได้ให้ตรงกับเลเวลของเรานั่นเองนะครับ การต่อสู้ภายในเกมก็จะเป็นแบบนี้เลยเอฟเฟกของตัวละครที่ลุงเล่นนะครับณตอนนี้เนาะ ดูการต่อสู้เป็นไงล่ะนะครับ เราจะมีผู้ช่วยนะครับ หรือว่า น้องสาวคนนี้ไว้ช่วยโจมตีด้วยนะครับท่านผู้ชมเห็นไหมทางด้านซ้ายนะครับ ที่เขายืนใส่ชุดแดงๆอยู่นะครับ ช่วยเราโจมตีด้วยเนาะ ปึ๊บ ลุงขอบินขึ้นมาก่อนนะครับเราสามารถบังคับได้นะ ว่าจะบินแบบไหนนะครับนี่บินหมุนซ้ายหมุนขวาก็ได้นะครับนี่บินไปเลย จะขี่สัตว์ขี่ก็ได้นะครับแบบนี้เลย นี่ง่ายๆเองท่านผู้ชมเล่นได้ไม่ยากนะครับ เอาละครับคลิปนี้ลุงก็มาแนะนำเกมน่าเล่นน่าเล่นอีกเกมหนึ่งนะครับเผื่อใครสนใจก็ไปลงทะเบียนใน Play Store ของไทยรอไว้ก่อนเลยได้นะครับคลิปนี้ลุงก็มาแนะนำเกมคร่าวๆประมาณนี้นะครับ คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับบ๊ายบาย